แล้วครับจังหวะนี้ครับกระโดดไปเรียบร้อยครับแตกหนึ่งครับ และเดี๋ยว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  <laughs> แล้วมึงลอยน้ำได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยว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  มึงเป็นนารูโตะเหรอเฮ้ย เดินบนน้ำได้ What the fuck อะไรเนี่ย เกมอะไรวะเนี่ย กราบสวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง SWEEZSO นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Crabgame นะครับ ที่ เหมือน Squid Game มากเลย ก็ใช่สิเห็นเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Squid Game นะครับ ซึ่งห้องก็ <laughs> ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย พี ไนน์ ดี Crabgame Easy Easy โอ้หน้า นี่มัน Squid Game จีนแดง คืออะไรอ่ะ กด อ๋อ กด E คือ Ready โอ้โห แล้วดู นี่มัน Squid Game มัก ชัดๆ เกม โอ้ย มันต่อยกูเหรอ นี่กูต่อยกลับมาดิสัตว์ เฮ้ยเหี้ย <laughs> น่ากลัว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ไงกูทุบหนึ่งทีไอ้ไอ้เหี้ยมีปืนด้วยไอ้สัตว์ คือคานองคือคานองโอ้โหกูทุบหนึ่งทีทุบโอ้ยโอ้ยโอ้ย เซนเซอร์ โป้งเดียวแตก แต่มัน <laughs> วิ่งไล่จับไอ้เหี้ย โอเคจังหวะนี้เลมอนครับจังหวะนี้นี่ตีติด มันเป็นเหมือนวิ่งไล่แปะนะแล้วเขาจำกัดเวลา หกสิบวิใครได้รับไม้ต่อก็คือ เขาจะกลายเป็นผู้ล่านะครับและคนที่ถูกคนที่ถูกล่าเนี่ยที่หนีได้อะ ก็จะเป็นผู้ชนะส่วนสองคนที่ ได้เป็นผู้ล่าเนี่ย และยังไม่สามารถจับใครได้ทันเวลาใน เวลาที่กำหนดนี้ก็จะเป็นผู้แพ้ อืม ปีนครับจังหวะตีครับผมติดไปแล้วหนึ่งตัว <laughs> ยังกระโดดมาด้วยอืม วิ่งตามใหญ่วิ่งตามใหญ่ <laughs> เดี๋ยวจูงมาสเตอร์ดูครับดูจังหวะนี้วิ่งไล่ตามว่าสองหนึ่งก็เอาไม่อยู่ สองหนึ่งก็เอาไม่อยู่ ซิกเซ็กซ้ายขวาครับจังหวะนี้ติดไหมติดไหมใครเห็นก็ว่าตายใครเห็นก็ว่าตาย สี่ใครเห็นก็ว่าตายใครเห็นก็ว่าตายโอ้โหรับไว้ต่อสุดท้าย <laughs> เอ้า
Play of the game.
มาครับ แมปนี้ก็เป็นแมปที่ชื่อว่า Ice Wall ไม่ใช่ครับ
สกายวอลไอไฟ
มันเป็นแมปที่ให้ยืนอยู่ผู้รอดตามที่กำหนดไว้ครับ แล้วก็ไอแผ่นน้ำแข็งเนี่ยมันจะแตกไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เห็นครับ มันก็จะมีการเหลี่ยมกันทั้งสองคนเมื่อกี้นี้ครับ แล้วมันตีกันตกครับ ซึ่งผมก็ไม่เอาครับ ไม่รีรอครับ จะเอาแม่งเลยครับ ไม่ใช่ไม่เอาครับ จะผลักแม่งให้ตกเลย ให้ดูครับ คิดว่าไม่มีเหลือแล้วนี่ผลักแม่งแตกหนึ่ง <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็รอดแล้ว ขอภาวนาให้น้ำแข็งที่เราอยู่นั้นไม่แตกแล้วกันนะฮะ แล้วก็เหมือนจะมีเวลากำหนดให้ด้วยนะครับ สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับ เหลือผู้เล่นสี่คนสุดท้าย ซึ่งมีเราอยู่ในนั้น เราจะชิงเงิน ที่ ต้องการมาให้ได้เลย อันนี้ ถ้า อ๋อ เท่าที่ผมบอกไปรอบก่อนนี่เป็นการ วิ่งไล่ ไล่ฆ่านะครับ ไม่ใช่ไล่แปะครับรอบนี้ จังหวะนี้ครับ มันตามเพื่อนครับ มันตามเพื่อน เอ้ย มันตามกูมา ไอ้ยา ไม่เอา ไปแล้ว ขึ้นตรงนี้ครับ ขึ้นตรงนี้ มัน ชื่อมันตามมา แต่ไม่เก่งเท่ากูหรอก นี่ตกหนึ่ง จังหวะนี้เพื่อนเราเป็นเหยื่อล่อครับ อ่า เรียบร้อยเพื่อนแตก ให้มันตีกันไปครับ ส่วนผมจะแอบอย่างนี้แล้วกัน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ มาดี โดด โดดจุกแม่ง สึบ อ่า เราเหลือสองคนสุดท้ายแล้วครับ อ่า ไอเชี่ยนี่ กูจำมึงได้แล้ว มึงเจอกูแน่ ผมว่ารอบนี้ไม่กินตุ่ๆอ่ะ เอ่อ ขออยู่ตรงนี้ดีกว่า มองทางนี้น่าจะได้รู้ว่าน้ำแข็ง ตรงไหนหดก่อน ถ้าจะ เอ๊ะ เอ้า ไอเชี่ยนี่ ได้ กูสาบานเลยว่า ถ้ามึงกับกูมาเจอกัน มึงจะได้ รู้ไปเลยว่าใครเหนือกว่า แค่เมื่อกี้นี้มันทีเผลอเฉย อันนี้ อ๋อ เจอกู กูจะเป็นผู้ล่า มึงได้รู้ว่าใครอ่ะของจริงกว่า เจอละ เจอนะครับ มาดิ นี่ไง มึงโดน อุ้ย มึงโดน ก็มาดิครับ มาดิครับ มาดิครับ เหมือนมึงเก่งอ่ะ เหมือนมึงเก่งอ่ะ นี่ไงกูหลบมาหนึ่งตลบครับผม หนึ่งจังหวะ จังหวะ หนึ่งจังหวะ สองจังหวะ สามจังหวะ สี่จังหวะ ห้าจังหวะ กระโดดขึ้นบันได เอาไอ้เหี้ยฟุก มา ผ่านอีกแล้วไอ้เหี้ย มาดิ ไอ้ กูอะวางแผนไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว นี่แน่ กูชนะ กูได้เงินล้าน มึงผลักกู นี่แหละ คนแพ้ เพราะว่าที่หนึ่งอะคือฉันผู้นี้ยังไงล่ะ <laughs> แล้วดูตัวแม่งดิ โอเค ผมได้เงินหนึ่งล้านแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อน สวัสดีครับ ปรืม
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกจับมาเดินปุ๊บปั๊บทำบุญแต่ใดหนอจะได้ลงหอกับแม่ก๋วยจับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงเจ้าหมูเอาแรงนั่งตำทำไม